โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับแต่คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้เกี่ยวกับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ patch ใหม่ของ ROV ที่กำลังจะปรับเข้ามาในวันที่ 28 เดือน 8 นี้กันนะครับก็จะปรับในช่วงเช้าที่ดอยลงคลิปกันเลยนะครับก็มีฮีโร่ปรับประมาณนี้นะครับไปรับชมกันเลยนะครับดอยขอเริ่มที่ตัวแรกนะครับอย่างตัวของ ata นั่นเองนะครับ ata ใน patch นี้เนี่ยก็จะมี damage ที่เยอะขึ้นเลยนะครับ base damage ที่เพิ่มขึ้นจาก 150 ถึง 225 กลายเป็น 150 ถึง 300 บวกกับ damage ของ skill 1เนี่ยก็จะมาจาก max เลือดนะครับมาถึง 10%เลยตั้งแต่เวลแรกนะก็คือแบบได้สเกลมาตั้งแต่เป็น 10%เลยเมื่อก่อนต้องรออัพจนเต็มถึงจะได้ 10%ก็คิดว่าต้นเกมก็น่าจะแรงขึ้นเยอะอยู่นะครับประมาณ 5%ได้ของ max เลือดนะก็โผล่มาประมาณ 4-5 พันใช่ไหม5,000 ก็ได้250อู้แรงขึ้นเยอะอยู่แรงขึ้นเยอะอยู่ว่าไปนั่นนะก็คิดว่าน่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับเอาตัวของ ata นะครับก็อาจจะแรงขึ้นต้องรอดูว่ามันจะกลับมา roam ได้ไหมนะ damage ที่เพิ่มขึ้นมาในช่วงต้นเกมเนี่ยก็อาจจะดีขึ้นนะครับเพราะ base มันเพิ่มมาแค่ 75 หน่วยเนาะในเวลสุดท้ายนะครับแต่ว่าต้นเกมเนี่ยได้สเกลมาถึง 10%เลยนะครับไม่ต้องรออัพเวลเนาะก็ดีขึ้นทันทีนะครับประมาณนี้ต่อมาครับที่ Gravora ครับ Gravora โดน nerf ครับในส่วนของหุ่นของ Gravora นะ Gravora ครับโดน nerf ไปนิดหน่อยเท่านั้นนะทำให้ค่าระเบิดของหุ่นเนี่ยเบาลงเท่า HOK นะครับเหลือกลายเป็น 200นะครับบวก 15 ต่อเลเวลนะจากบวก 20 หายไป 5 หน่วยต่อเลเวลเท่านั้นสเกลยังเท่าเดิมนะครับหายไปก็ดอยคูณให้เนาะ damage รวมนะที่หายไปนะก็คือเอา 5 ไปคูณ 14 ก็หายไปแค่ 70 หน่วยนะครับ damage ระเบิดตอนเวลสุดท้ายนะครับเวลแรกเท่าเดิมนะแล้วก็สเกล 30% เท่าเดิมเพราะงั้นก็หายไปแค่ 70 หน่วยดอยคิดว่านิดเดียวนะแยกแทบไม่ออกนะส่วนที่น่าจะเห็นผลสุดก็คือหุ่นเนี่ยวิ่งช้าลงนะจาก 460 นะบวก 10% พลังเวทนะกลายเป็น 450 บวก 10% พลังเวทนะคือช้าลง 10 หน่วยแค่นั้นก็ดอยคิดว่ายังเก่งเหมือนเดิมปกติก็วิ่งหนีหุ่นไม่ค่อยทันหรอกวิ่งช้าลงแค่10 หน่วยไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะดอยว่าสำหรับ Gravora ดอยให้เป็น rank SS เหมือนเดิมดีวิดีอาจจะเพิ่มเป็น Triple S ให้ด้วยนะก็ยังเก่งเหมือนเดิมยังเก่งเหมือนเดิมนะสำหรับ Gravora นะครับโอเคมาต่อที่คุณปู่ ignis กันบ้างนะคุณปู่ ignis นะครับได้รับการ buff มานะให้เล่นได้ดีมากขึ้นนะทั้งในส่วนของการรีเลือดนะรีเลือดได้มากขึ้นจาก 80 กลายเป็น 90 หน่วยตรง base นะแล้วก็ต่อเลเวลเนี่ยเพิ่มจาก 4 ต่อเลเวลกลายเป็น 6 ต่อเลเวลในส่วนของสเกลเนี่ยก็เพิ่มมาเป็น 14%แทนเนาะก็โดยรวมแล้วถ้าดอยดูคร่าวๆเนี่ยก็น่าจะพิวเพิ่มมาประมาณ 10%นะก็น่าจะยืนเลนง่ายขึ้นแล้วก็ fight ได้ดีมากขึ้นนะดอยคิดว่าเป็นการแอบ buff แบบไกลๆนะแอบ buff แบบไกลๆนะครับในส่วนของท่าสองของคุณปู่นะคุณปู่เนี่ยได้รับการ buff มานะให้มี base ที่ดีขึ้นนะแต่โดน nerf scale ไปนิดนึงซึ่งดอยมองว่าเป็นการ buff เนาะเพราะว่า base เนี่ยมันเพิ่มจาก 135 ถึง 310 กลายเป็น 180 ถึง 360 เลยเวลแรกเนี่ยเพิ่มมาถึง 45 หน่วยนะเวลแรกท่า2เนี่ยมันตุ้มๆมา 3 ครั้งเนาะทำให้ดอยคิดว่าเราอัพท่า 1นำเนี่ยก็ดีนะแรงดีนะครับท่า 2 ก็แรงขึ้นเลยเวลแรกถึงแม้ว่าสเกลมันจะหายไป 5 หน่วยก็จริง 5% ก็จริงแต่ว่าดอยมองว่า base damage ที่ดีขึ้นเนี่ยมันทำให้ปู่มาเล่นของผสมแทงได้ดีขึ้นนะไม่จำเป็นต้องไปเน้นเวทเยอะเนาะก็แรงได้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะเป็นการแอบ buff นะสำหรับคุณปู่ต่อมาครับน่าจะเป็นจุดจบพี่ Bolt Baron ของจริงและรอบนี้พี่ว่ารอบนี้ไปจริงนะครับสำหรับ Bolt Baron นะครับโดน nerf นะครับในส่วนของ skill 1นะให้มี cooldown ที่เพิ่มขึ้นอย่างมากนะฮะเวลแรกเนี่ยเพิ่มมา 3 วินะครับจาก 7 วิกลายเป็น 10 วินะครับเรียกว่าถ้าเกิดไม่ได้ตีเนี่ยไม่ได้โดดเลยนะฮะบวกกับท่า1เนี่ยตอนอัพเต็มเนี่ย cooldown จาก 5.5 วิเนี่ยที่กระโดดได้โล่เนี่ย cooldown กลายเป็น8วินะครับบอกเลยว่านานถึงใจนะคือถ้า Bolt Baron dash แล้วไม่ได้ตีเนี่ยผมบอกเลยนะตายนะครับตายสถานเดียวนะ
Hello, motherfucker.
Ulti ตอนนี้ ulti ก็ cooldown นานท่าหนึ่งก็ cooldown นานนะครับไม่มี ulti แล้วก็อ่อนนะดอยบอกเลย patch นี้นี่อ่อนมาก <laughs> น่าจะเล่นยากสุดๆนะมันจะต้อง combo ต้องมี ulti เพื่อทำให้ท่าหนึ่งมัน run ไวตามที่มันตีไวแล้วก็อัตราการโดดใน fight ก็จะน้อยลงเนาะเนื่องจาก cooldown มันเยอะขึ้นมากนะจาก 5.5 เป็น 8 วิเนี่ยเพิ่มมาเยอะมากนะทำให้ดอยมองว่า Bolt Baron เนี่ยน่าจะอ่อนลงแบบชัดเจนมากๆนะเพราะมันไม่มี buff ความอึดเลยไม่ buff ความแรงอะไรเลยนะเพราะงั้นก็บอกเลยว่าเล่นยากสุดๆนะสำหรับ Bolt Baron นะครับประมาณนี้โอเคต่อมาครับมาดูที่ตัว main highlight ของเราในวันนี้นะครับอย่าง Skud นะครับ Skud นะครับโดนปรับนะตอนแรกคนโวยวายกันเยอะมากนะทำให้ Skud เนี่ยตอนแรก Skud จะโดนเปลี่ยนจาก L สายเวทเป็นสายกายภาพเนาะอันนี้คนเขาแบบเอ้ยโอดครวญกันเยอะมากทำให้ตอนนี้ผู้พัฒนาบอกว่า damage ของ Skud ยังคงเป็น damage เวทเหมือนเดิมนะแต่เขาเปลี่ยนสเกลให้นะอ่ะส่วนเป็นยังไงมาดูนะครับคือเมื่อก่อนเป็น damage เวทที่มีเป็น damage 60 หน่วยบวก 10 ต่อเลเวลคูณ 2% max เลือดนะครับแล้วก็ 25% พลังเวทอันนี้คือ passive เนาะปรับใหม่นะครับกลายเป็น 2% max เลือดแล้วก็ 60% AD นะครับก็ดอยคำนวณมาให้แล้วนะครับช่วงต้นเกมจะต่อยแรงขึ้นนะเมื่อก่อนจะได้ประมาณหลัก150 patch หน้าเวล1ก็ต่อยได้เป็นบวกพลังเวทประมาณ200หน่วยนะครับคือมันได้สเกลจากพลังโจมตีแต่มันตีออกมาเป็นเวทเหมือนเดิมเพราะงั้นยังคงต้องใส่ rune เจาะเวทนะครับสำหรับ Skud เนาะแต่คุณจะใส่ rune พลังโจมตีเพิ่มได้ถ้าคุณอยากได้พลังโจมตีเพิ่มแต่ดอยยังคิดว่าใส่ rune เลือดยังดีกว่าเนาะเพราะยังมีสเกลเป็น max HP อยู่ดีเล่น rune เลือดน่าจะ work กว่าในด้านการทั้งแท้งได้แล้วก็ได้ damage ด้วยเพราะงั้น rune เลือดก็คิดว่าน่าจะ work กว่าในตัว Golden Body เนาะส่วนเจาะเกราะก็ใส่เจาะเวทไปนะครับถ้าอยากให้แรงนะฮะท่า2นะครับก็เปลี่ยนสเกลเหมือนกันจากสเกล max พลังเวทนะครับกลายเป็นสเกลกายภาพนะครับเพราะงั้นใครที่เล่น Skud สาย One Punch Man เนี่ย ก็ลาก่อนนะครับสายเวทไม่มีแล้วเป็นสายกายภาพแทนคำถามคือมันยังแรงเหมือนเดิมไหมสายกายภาพ <laughs> ดอยพูดแบบตามหลักการแล้วกันนะครับถ้าเกิดคุณเล่นสายแท้งมันจะแรงขึ้นครับเพราะว่าเนื่องจากตัวของ base damage เนี่ยเป็น AD 100% เนี่ย AD อันนี้เนี่ยมันค่อนข้างดีตรงที่เราไม่ต้องออกไอเทมอะไรเลยมันก็ได้บวกมาเลยดื้อๆอย่างเช่นต้นเกมเนี่ย Skud ตอนเริ่มเกมเลยแบบไม่บวก rune ไม่บวกไอเทมเนี่ย Skud มีพลังโจมตี160เพราะงั้นมันจะเอา160ตรงนี้มาคูณเลยดื้อๆนะครับซึ่งมันจะแรงกว่าเดิมเยอะจากปกติเนี่ยมันมีแค่275ใช่ไหมอันนี้มันก็จะกลายเป็น200บวก160แทนมันก็จะกลายเป็น360เนาะซึ่งตัวของ Max HP เนี่ยก็เท่ากันนะครับเพราะงั้นก็บอกได้เลยว่าต้นเกมเนี่ย Skud ก็จะชกแรงขึ้นเยอะมากนะจากท่า2นะครับเป็นการที่มันเอาตัว AD มาคูณตรงๆนะครับแล้วก็ในการที่เราออกมีสเกลเป็นพลังโจมตีเนี่ยเราสามารถออกของแท้งบางชิ้นที่มันมีพลังโจมตีมาควบได้อย่างเช่นพวกค้อนหรือดาบวีคนะครับแต่ข้อเสียคือคุณจะใช้พวกของเวทไม่ได้แล้วอย่างเช่นพวกผ้าคลุมเวทผ้าคลุมเจาะเวทหรือแบบไอเทมเวทบางชิ้นที่ดีๆเนี่ยก็จะใช้งานไม่ได้แล้วเพราะงั้นก็ เป็นการ trade กันไปเราคิดว่าต้นเกมเนี่ย Skud ก็จะต่อยแรงขึ้นแล้วก็สามารถออกค้อนได้เนาะแล้วก็ยังคงเล่นแท้งเหมือนเดิมแหละ damage ก็จะดีขึ้นนิดนึงนะครับในทางหลักการนะประมาณนี้นะครับสำหรับ Skud ก็คิดว่าเป็นการ buff ที่ดีนะแต่แค่ใครไม่ได้เล่นนานเนี่ยต้องมาอ่าน patch นี้นะไม่งั้นเนี่ยบอกเลยว่าออกไอเทมผิดเนี่ยเล่นสายเวทเนี่ยบอกเลยว่าสยองกึบนะดาบแซดอะไรเงี้ยดอยก็คิดว่าไม่น่าออกนะใน patch หน้านะครับอ่ะประมาณนี้ต่อมาครับมันส่วนของหมิงกันบ้างครับหมิงมีการ nerf นะให้มีการเจาะเกราะที่น้อยลงในท่า2นะครับแล้วก็มีการ nerf ultimate นะครับที่เยอะขึ้นการเจาะเกราะเนี่ย nerf จาก 15% ถึง 25% กลายเป็นแค่ 10% ถึง 20% เนาะก็เจาะเกราะได้น้อยลงเยอะมากนะจากปกติได้เจาะได้ถึง 5% เลยเหลือ 20 ก็พอได้ก็ทำให้ carry ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องออกเจาะเกราะเยอะมากในช่วงต้นเกมเนาะในส่วนของ ultimate เนี่ยโดน nerf มาเยอะมากนะครับเมื่อก่อนเนี่ย damage จะอยู่ที่ 800 ถึง 1,600 นะเยอะมาก 1,600 เลยนะคูณ 150% พลังเวทนะครับอันนี้ปรับใหม่มากลายเป็น 600 นะครับถึง 1,200 เวลแรกหายไป 200 เวลสุดท้ายหายไป 400 นะฮะ400 เลยแล้วก็สเกลเนี่ยหายไป 25% จาก 150% เหลือ 125% เท่านั้นก็ดอยคิดเลขให้ง่ายๆนะสำหรับหมิงที่ออก full เวทเนี่ยเวทก็จะอยู่ประมาณ 1,100 ใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเวท 1,100 เนี่ยคุณจะสร้าง damage จริงได้ 3,100 ถ้าเวท 1,100 นะอันนี้ patch หน้าถ้าคุณเวท 1,100 คุณก็จะยิงได้เหลือ 2,500 ดอยคิดว่ามันก็จะเบาลงระดับหนึ่งนะครับเบาลงระดับหนึ่งจังหวะ burst เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าคุณเล่นหมิงนาเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าอีกฝั่งเนี่ยถ้าเกิดเลือดสักประมาณ 5-6 พันเนี่ยเมื่อก่อน 2 โดนตีธรรมดาทีนึง Holy Thunder เด้งอโพเด้ง ulti ตายเลยใช่ไหม patch หน้าเนี่ยก็จะทำท่านั้นยากมากขึ้นในช่วง late game เนาะมันก็จะเบาลงประมาณ 5-600 อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามันท่า 2 มันเจาะเวทน้อยลงเนาะแล้วก็ ulti ก็เบาลงนะครับก็คิดว่าจังหวะ jump scare เนี่ยน่าจะเบาลงนะครับแต่คิดว่าโดยรวมถ้าคุณเอาไปเลี้ยงแบบมีคอมโบเช่นเอาไปเลี้ยงแวนเอาไปเลี้ยงคาเฟ่ก็ยังคงเก่งเหมือนเดิมนะคิดว่านะครับดอยคิดว่า rank tier มันก็น่าจะลดไปนิดเดียวดอยให้ rank double A เท่าเดิมมาแหละนะครับประมาณนี้คร่าวๆโดยสรุปนะ patch นี้เนี่ยก็จะมี ata buff นะครับ Gravora nerf แบบไม่ nerf ignis แอบ buff นะครับ Bolt Baron nerf แบบแทบเลิกเล่นนะดอยอาจจะลด rank เหลือ rank B ก็ได้นะแต่รอดูก่อนว่า main เขายังคงเล่นกันได้หรือเปล่านะสับ Bolt Baron Skud เนี่ยดอยคิดว่าน่าจะแรงขึ้นนะดอยอาจจะให้ขึ้นมาแบบ A ต้นๆได้นะครับอาจจะขึ้นมา A ต้นๆได้นะส่วนหมิงก็อยู่ rank เดิมนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะมีการแก้ bug ของเซเนเทียที่ปามีดลงพื้นแล้ว damage เวอร์ๆเอาออกนะครับประมาณนี้คร่าวๆสับ patch นี้นะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามในคราวนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน